เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่มันอะไรติดเต็มบอร์ดเลยเนี่ย
เฮ้ย นี่มันไปรับสมัครค่ายนี่นะ
อ๋อเหรอ
อ้าวว่าไงทำอะไรกันอยู่อ่ะ นี่พวกเธอกำลังจะไปค่ายกันเหรอเนี่ย
อ๋อไม่รู้อ่ะนี่เราก็เพิ่งมาดูเมื่อกี้เองอ่ะ
เฮ้ยแต่เราว่าเราอยากไปมากเลยอ่ะไปค่ายกันไหมอ่ะ
อืมก็ดีนะเพราะว่าเราอ่ะอยากไปใช้ชีวิตแบบชาวบ้านดูสักครั้งหนึ่งอ่ะ
แต่เราว่านะเราอ่ะไม่อยากจะไปเล่นกับเด็ก
แต่เราอะนะ เราเป็นลูกผู้ชาย เราอยากใช้แรงของเราอะให้เป็นประโยชน์ ในงานนี้
ๆเฮ้ยแต่ว่ามันก็มีตั้งหลายค่ายอ่ะเราจะไปค่ายไหนกันดีอ่ะ
เออมันก็มีตั้งหลายค่ายเนาะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
คุณกำลังมีปัญหากับการเลือกค่ายใช่หรือไม่ ต้องนี่เลย
จริงมาเนี่ยพี่เฮ้ยว่าแต่ค่ายอาสาเนี่ยเขาไปที่ไหนกันนะครับพี่
อยากรู้ใช่ไหม เข้าหลังพี่มาเลย
ไปพวกเราไป
เฮ้ยรอด้วย
น้องๆที่โหยหางานของชายชาตรี ค่ายนี้มีงานให้น้องทำอย่างมากมายแน่นอน
เช่นงานอะไรบ้างเหรอครับ
เช่นพวกงานไม้ พวกงานปูน ตามที่น้องๆเห็นนี่ไง
โหงี้เราไม่เหนื่อยแย่เลยเหรอ
ไม่เลย ถึงงานจะเหนื่อยแค่ไหน เราก็ทำกันด้วยความสนุกสนานนะ
แล้วงานอย่างนี้หนูจะไหวเหรอคะ
งานเบาๆสำหรับผู้หญิงก็มีนะ อย่างนี้ไง
แล้วนอกจากสร้างโรงเรียนเรามีทำอย่างอื่นบ้างไหมครับ
มีสิ เรามีฝ่ายงานครัวและฝ่ายงานสวัสดิการ การได้ทำอะไรให้คนในค่ายมีความสุข ก็เป็นความภาคภูมิใจของเราเหมือนกันนะ
ดูมีแต่งานงานงานอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่เครียดแย่หรอ
ไม่ต้องกลัว เรายังมีฝ่ายบันเทิงที่คอยสร้างสีสันภายในค่ายตลอดเวลา และยังมีการพักกลางค่ายที่พวกเราจะไปเที่ยวนอกสถานที่กันด้วยนะ
และค่ายเรามีการปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้านเหมือนค่ายอื่นๆบ้างไหมครับ
มีแน่นอน พวกเรามีการไปประชาสัมพันธ์ความรู้ทางสุขภาพให้กับชาวบ้าน และยังมีกิจกรรมกับเด็กๆภายในโรงเรียน นี่แหละค่ายอาสาแบบคร่าวๆ เรากลับไปยุคปัจจุบันกันเถอะ
เออจะว่าไปอะค่ายนี้มันก็เจ๋งดีเนาะ
เฮ้ย ค่ายเนี้ยแหละที่เราต้องการ
ก็ดีนะเราไปค่ายนี้กันเถอะ
เฮ้ยว่าแต่พี่หัวแดงนั่นหายไปไหนกันแล้วเนี่ย
เฮ้ย อย่าเพิ่งด่วนสรุปไป ค่ายเรายังมีอะไรมากมายมากกว่านั้น ยังมีเซเลบซุปตาร์มากมายที่มาค่ายนี้ อาทิเช่น
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก แจมแจดมแจมว้าวณบัดนาวนั้นโดนใจ
ที่เก่าเจ้าเดิมให้มาเจอขอให้เธออย่าลืมนะ
ค่ายนี้แม่งเจ๋งครับ อย่าลืมไปค่ายอาสาครั้งที่44 กันนะครับ
และเจอกัน